สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บิวก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์ EVE'S นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะทุกคนก็รู้ดีกันอยู่แล้วนะคะว่าแบรนด์ EVE'S เนี่ยยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยอยู่แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ EVE'S เนี่ยก็จะมีอยู่หลายตัวด้วยกันนะคะ แต่วันนี้บิวก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่บิวใช้แล้วก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็เห็นผลก็จะมีอยู่4ตัวด้วยกันนะคะ คือตอนแรกอะค่ะทักไปซื้อสินค้าจากตัวแทนจำหน่ายชื่ออุ้มนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนของบิวเองนะคะ ทักไปซื้อทั้งหมด2อย่างนะคะ แต่ว่าอุ้มเนี่ยให้มาทดลองใช้อีก2อย่างนะคะ ถ้าใช้ดีเนี่ยก็ค่อยรีวิวให้ แต่ถ้าเกิดใช้แล้วไม่ชอบไม่เห็นผลเนี่ยก็ไม่ต้องรีวิวให้นะคะ แต่คือพอบิวได้ทดลองใช้เนี่ยชอบนะคะ แล้วก็ชอบทั้งหมด4ตัวเลยนะคะ คือชอบมันเห็นผลจริงๆนะคะ ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนซะหน่อยนะคะ คือเพื่อนน่ารักมากจริงๆนะคะ ตัวแรกนะคะก็เป็นตัวเด็ดของแบรนด์เลยนะคะ แบรนด์ EVE'S นะคะ เป็น booster นะคะ ตัวนี้ ก็จะชุ่มชื้นมากนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากจริงๆ อันนี้สำหรับคนท้องอุ้มน้องนะคะ สามารถซื้อไปใช้ทาท้องทาก้นป้องกันพวกรอยแตกลายได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ช่วยป้องกันแค่รอยแตกลายนะ ก็สามารถช่วยลดรอยแตกลายได้อีกด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่ามันให้ความชุ่มชื้นสูงมากจริงๆนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นโลชั่นนะคะ ใช้ดีเหมือนกันหอมมากนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้นเหมือนกัน แต่เรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยสู้ตัว booster ไม่ได้นะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้โลชั่นเนี่ยตอนกลางวัน แล้วก็ booster เนี่ยทาตอนกลางคืนนะคะ หรือถ้าใครนอนห้องแอร์ต้องการที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นแบบสุดขีดนะคะ ก็ทาร่วมกันได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ แต่ว่ามันชุ่มชื้นนะคะ คือชอบมากนะคะ ลูกรักเลยแหละ มาในส่วนของผลิตภัณฑ์หน้าบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอโลแคคตัสนะคะ อันนี้คือใช้มาเยอะแล้วขนาด100กรัมนะคะ อันนี้ใช้ไปแบบจุกๆไปเลยนะคะ ชอบมาก เพราะว่าส่วนตัวบิวเนี่ยชอบใช้พวกอะโลเวล่าอยู่แล้ว พอมาเจอตัวนี้เนี่ยมันมีทั้งอะโลเวล่าแล้วก็แคคตัสด้วยอะค่ะ ที่มันช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าเรามีความชุ่มชื้นแข็งแรงขึ้นนะคะ ใครที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายหรือว่าต้องการที่จะพักหน้านะคะ ก็สามารถใช้อันนี้บำรุงหน้าได้นะคะ มันจะช่วยทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดพวกรอยด่างดำจากรอยสิวได้ด้วยนะคะ มาในส่วนของตัวครีมบ้างนะคะ อันนี้เป็นเจลครีมอีฟนะคะ ใช้ดีมากนะคะ คือทุกคนอันนี้ 20 กรัมนะคะ บิวใช้ไปครึ่งกระปุกแล้วอะค่ะ เนี่ย ใช้ดีนะคะ แล้วก็ใช้จริง เนื้อครีมมันจะเป็นแบบว่านุ่มๆอะทุกคน มันเป็นกึ่งครีมกึ่งเจลอะค่ะ มันไม่อุดตันผิว ช่วยให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวเราให้มีความกระจ่างใสด้วยนะคะ ใช้คู่กับตัวนี้เนี่ยใช้ดีมากเลยนะคะ ก็มันมีตัวอะไรอะตัวเซรั่มรกม้าของแบรนด์ EVE'S เนี่ยก็เห็นเขาบอกว่าดีเหมือนกันนะ แต่ว่าบิวยังไม่ได้ลองเลยนะคะ คือลองแค่นี้ก็คือมันกู้ผิวหน้าได้ดีจริง ๆนะคะ จากผิวแห้งๆก็ช่วยให้ชุ่มชื้นนะคะนี่ ชอบมากนะคะ แล้วก็ดีมากนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ EVE'S เนี่ยมีเยอะมีทุกภาคทุกจังหวัดเลย แต่ว่าตัวแทนที่รู้จักผลิตภัณฑ์เหล่านั้นดีจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีไม่เยอะนะคะ แล้วก็อุ้มเนี่ยคือเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ EVE'S เนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็รู้จักคุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์เหล่านั้นดีนะคะ ก็จะแบบให้คำแนะนำกับลูกค้าได้ดีนะคะ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์ EVE'S นะคะ ให้ทักไปสั่งซื้อกับอุ้มได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งชื่อเฟซไว้ข้างบนโพสต์ให้นะ อุ้มนะคะ ตอบแชทไว ส่งของไวนะคะ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาผิวหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แบรนด์ EVE'S นะ ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อนะคะ หรือต้องการสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็ทักไปสอบถามปรึกษากับอุ้มได้เลยนะคะ อุ้มน่ารักมากนะคะ แบบสนใจใส่ใจลูกทีมมากๆนะคะ จะบอกว่าสั่งซื้อกับอุ้มไม่มีผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะ สามารถทักไปปรึกษาปัญหาผิวหน้าได้นะคะ อุ้มก็ให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บาย